สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ที่หลายๆคนตอนนี้นะคะ ก็มีทั้งผู้ที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงก็มีอีกหลายคนที่ไม่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีข่าวสารทั้งสำหรับผู้ที่ผ่านเข้าร่วมโครงการและไม่ผ่านเข้าร่วมโครงการมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของกลุ่มผู้ที่ไม่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันก่อนแล้วกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ แล้วบางคนนะคะเข้าใจว่าไม่ต้องไปยื่นอุทธรณ์หรอก เพราะว่าถ้ายื่นอุทธรณ์ไปแล้วยังไงก็ไม่ผ่าน ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขของเขา ตรงนี้เมื่อเรายื่นอุทธรณ์ไป เราก็จะมีสิทธิ์ที่จะผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ที่ไม่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐณเวลานี้นะคะ ยังมีเวลาลองตรวจเช็คดูเลยว่าเราไม่ผ่านจริงตามที่เขาแจ้งไหมนะคะ ก็ให้เรากดยื่นอุทธรณ์ได้เอง ผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้ ใครทำไม่เป็นให้ไปที่หน่วยรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด แห่งไม่ว่าจะเป็นธกส.กรุงไทยออมสิน สำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร แล้วก็สำนักงานเมืองพัทยานะคะตรงนี้เนี่ยไปได้ทุกที่ แต่ถ้าหากว่าไปที่ธกส.กรุงไทยออมสิน อาจจะคนเยอะ เพราะว่าก็จะไปชนกับคนที่ยืนยันตัวตน เพราะฉะนั้นนะคะ ก็แนะนำให้เราไปที่สำนักงานคลังจังหวัด ซึ่งมีอยู่แล้วทุกจังหวัดนะคะ อันนี้ก็จะลดการแออัดได้ไม่ต้องไปเข้าคิวเบียดเสียดกันนะคะ แล้วหลังจากที่เรายื่นอุทธรณ์แล้ว ก็ให้เราไปติดต่อที่หน่วยงานต่างๆ เราไม่ผ่านในเรื่องไหนก็ไปติดต่อตรงนั้นเพื่อไปตรวจสอบแล้วก็แก้ไขข้อมูลหลังจากนั้นก็นำมายื่นที่หน่วยงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ถึงจะถือว่าสำเร็จเสร็จเรียบร้อย เพียงแต่ว่าตอนนี้นะคะ ใครที่ไม่ผ่านในเรื่องของที่ดิน มีข่าวดีมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ ถ้าหากว่าเราอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ เพียงแค่ยื่นอุทธรณ์ทำเองง่ายๆเลยผ่านทางเว็บไซต์หรือจะไปที่หน่วยงานรับลงทะเบียนก็ได้ ยื่นอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องไปตรวจสอบแก้ไขข้อมูลอะไรทั้งสิ้น แล้วก็รอจนวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ ตรงนั้นน่ะผลการประกาศออกมาเราจะผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแน่นอน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันในเรื่องของกลุ่มที่ดินตรงนี้นะคะ ซึ่งหลายๆคนมีเยอะมากๆที่ไม่ผ่านในเรื่องนี้ แล้วเหตุผลที่ไม่ผ่านนะคะ ตรงนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดิน โดยเฉพาะคนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนเกษตรกร แต่ว่าไม่ใช่คนหลักนะคะ ก็คือถือว่าเป็นผู้ช่วยซึ่งในเล่มทะเบียนเกษตรกรนั้นน่ะเขาจะมีชื่อของทั้งคนหลักแล้วก็ สมาชิกที่เป็นผู้ช่วยเกษตรกรนะคะ ตรงนี้เนี่ยสำหรับการประกาศผลในรอบที่ผ่านมา คนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนเกษตรกรในฐานะผู้ช่วยที่ไม่ใช่คนหลักนะคะ เวลาที่เขาถูกคัดกรองออกมาเนี่ย เขาก็จะประกาศออกมาว่าเราอ่ะไม่ใช่เกษตรกร เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ เราไม่ผ่านนั่นเอง เนื่องจากว่าคนที่ไม่ได้เป็นเกษตรกรจะมีที่ดินได้เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ไร่ ก็คือถ้าหากว่าใครที่ลงเป็นโสดจะมีที่ดินได้หนึ่งไร่ ถ้าลงแบบครอบครัวก็จะมีที่ดินได้สองไร่ แต่ล่าสุดนะคะมีการประกาศปรับปรุงให้บุคคลดังกล่าวเป็นเกษตรกรด้วย นั่นก็คือคนที่ไม่ได้เป็นคนหลักแต่ว่าอยู่ในฐานะผู้ช่วยในทะเบียนเกษตรกร เขาให้นับเป็นเกษตรกรด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีที่ดินได้สูงสุด สิบถึงยี่สิบ ไร่เลย นั่นก็คือถ้าหากว่าเราเป็นคนโสดนะคะ จะมีที่ดินได้ สิบ ไร่ ถ้าหากว่าเป็นครอบครัวตรงนี้จะมีได้สูงสุด ยี่สิบ ไร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คนกลุ่มนี้ยังไงก็ตามแต่จะต้องยื่นอุทธรณ์ก่อนนะ แล้วหลังจากยื่นอุทธรณ์ไม่ต้องติดต่อหน่วยงานไหนเพิ่มเติมเลย แค่รอฟังผลอย่างเดียวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวดีมากๆ เพราะว่าหลายๆคนก็แจ้งเข้ามาว่าก็ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนี่ แต่ทำไมถึงไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ มีข่าวดีแล้วนะ ยังไงแล้วฝากช่วยแชร์ออกไปสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของที่ดินด้วยนะคะกลุ่มนี้ก็คือถ้าใครไม่ผ่านในเรื่องของที่ดิน โดยที่เรามีชื่ออยู่ในทะเบียนเกษตรกรในฐานะผู้ช่วยนะคะ กลุ่มนี้จะสามารถได้รับสิทธิ์แน่นอน เพียงแต่ว่าต้องยื่นอุทธรณ์ทางเว็บไซต์ หรือว่าจะไปที่สำนักงานคลังจังหวัดก็ได้นะคะ ให้เรายื่นเรื่องอุทธรณ์ไว้ก่อน เพียงแต่ว่าไม่จำเป็นต้องไปติดต่อหน่วยงานไหนทั้งสิ้น รอฟังผลเลยนะคะ อันนี้เป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่ผ่านในเรื่องของที่ดิน แต่จะต้องเป็นเฉพาะกลุ่มนี้นะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแต่อยู่ในฐานะผู้ช่วยไม่ใช่คนหลักนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของกลุ่มที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันบ้าง เนื่องจากว่าการลงทะเบียนเพื่อที่จะรับค่าน้ำค่าไฟฟรีนะคะ ก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมเป็นวันแรก หลายๆคนไปลงทะเบียนได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เพราะว่าวันที่ สิบห้า เนี่ยเว็บล่มกระจัดกระจาย หลายๆคนก็พุ่งตรงไปเพื่อที่จะไปลงทะเบียนกับการไฟฟ้าแล้วก็การประปานะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยก็กลับมาใช้ได้แล้วนะ ใครไม่สะดวกลงทางเว็บไซต์ ก็สามารถไปได้ที่การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือว่าจะเป็นสวัสดิการกองทัพเรือนะคะ ส่วนน้ำประปาก็ไปได้ที่การประปานครหลวง แล้วก็การประปาส่วนภูมิภาคนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าเราจำเป็นต้องเป็นเจ้าบ้านไหม อันนี้ไม่ต้องนะคะ หนึ่งบัตรก็สามารถลงได้หนึ่งครัวเรือน นั่นก็คือสมมุติว่าเราเนี่ยผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่เราอยากจะไปลงทะเบียนให้กับบ้านของพ่อบ้านของแม่เรา ซึ่งใช้น้ำใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท อันนั้นก็ทำได้ ไม่จำเป็นต้อง อยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครจะลงให้ใครก็ได้เพียงแต่ว่าหนึ่งบัตรจะลงได้หนึ่งมิเตอร์เท่านั้นนะคะ อันนี้แล้วที่สำคัญจะต้องใช้น้ำใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท นั่นก็คือถ้าหากว่าเราใช้ไฟสามร้อยสิบห้าบาทไม่เกินนี้ตรงนี้ไม่ต้องจ่ายเลยนะคะ เดี๋ยวทางกระทรวงการคลังเขาจะดำเนินการจ่ายตรงไปที่การไฟฟ้าเลย แต่ถ้าหากว่าเป็นน้ำประปานะคะ ใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทเนี่ยเขาจะให้ส่วนลดเราหนึ่งร้อยบาท ก็คือส่วนต่างที่เหลือระหว่างหนึ่งร้อยถึงสามร้อยสิบห้าตรงนั้นน่ะเราเป็นคนจ่าย แต่ทั้งค่าไฟฟ้าและน้ำประปาถ้าหากเราใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะคะ ตรงนี้เราจะต้องรับผิดชอบเองทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้ หลายๆคนก็สอบถามกันเข้ามาเพราะว่าคนส่วนใหญ่บางทีก็ไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านแต่จะอยู่ในลักษณะของบ้านเช่าห้องเช่านะคะ หลายๆคนก็ถามเข้ามาว่าถ้าเป็นกรณีบ้านเช่าอ่ะจะสามารถรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟฟรีได้ไหม ตรงนี้นะคะก็ตอบได้เลยว่ามีทั้งได้และไม่ได้นะคะสำหรับกรณีที่สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ ตรงนี้จะเป็นกรณีที่มีการติดมิเตอร์แยกสำหรับห้องของเราแล้วก็มีบิลชำระเงินกับการไฟฟ้าและการประปานะคะ นั่นก็คือบางบ้านบางห้องเช่าอ่ะเขาจะมีการแยกบิลให้เลยแบบนั้นอ่ะก็จะได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะที่ว่า เป็นมิเตอร์ไฟฟ้าย่อยที่เจ้าของเขาเป็นการติดแยกออกมาเองแบบนั้นนะคะ เป็นห้องๆแล้วก็ไปจ่ายรวมกับเจ้าของกรณีเนี้ยจะไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คดูก่อนว่าบ้านเช่าหรือว่าห้องเช่าที่เราอยู่อ่ะมีการติดมิเตอร์แบบไหน ก็คือเราดูเลยว่าแต่ละเดือนของเราอ่ะเรามีบิลค่าไฟไหมที่เราจะต้องถือไปจ่ายที่การไฟฟ้าและการประปา ถ้ามีตรงนั้นถึงแม้ว่าเราจะอยู่บ้านเช่าห้องเช่าเราก็จะได้รับสิทธิ์ในตรงนี้นั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเป็นมิเตอร์ย่อยที่เขาเอ่อเจ้าของหอนะเขาแยกติดออกมาเองเพื่อที่จะมาคำนวณค่าไฟของแต่ละห้องแบบนี้ก็จะไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับบ้านเช่าห้องเช่าที่หลายๆคนนะก็บอกว่าไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะ อันนี้ก็นำมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบค่ะ และสำหรับในเช้าวันนี้นะคะ ก็นำข่าวสารทั้งคนที่ผ่านและไม่ผ่านมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ